สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำ น้ำเขียวมะนาวโซดานะคะ น้ำเขียวมะนาวโซดาวัตถุดิบก็จะมี น้ำเขียวนะคะ วันนี้เราใช้เฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็มีโซดา มีมะนาว นะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำเขียวนะคะ เฮลซ์บลูบอย หกสิบนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวลงไป โซดานะคะ ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่แก้วเลยนะคะ แก้วเลย น้ำแข็งค่ะ ค่ะ น้ำเขียว มะนาวโซดาเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ น้ำเขียวโซดามะนาวเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ